พูดถึงงานช่วงนี้ก็หน่อย
ครับ ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ช่วงนี้เรื่อยๆครับแล้วคิดว่า อะไรหลาย ๆ อย่างค่อนข้าง flow กับการทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างมัน ก็ไม่ได้มีแบบเรียกว่าอะไรที่มันต้องรับผิดชอบยาว ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันพอมีอะไรมาเปิดเผยได้ไหมช่วงนี้ให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
ถ้ามีที่บอกแฟนคลับไปแล้วก็จะมีเดี๋ยวมีเปิดกล้องครับ แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไร <laughs> ครับ
อ่ะมันเป็นแนวไหนยังไงคะ
เออมันเป็นแนวไหน
ก็เป็นแนวสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าแบบโรแมนติกทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
คือจะได้เห็นเราอีกมุมมองหนึ่งอีก part หนึ่งถูกไหม
อะไรนะครับ
เรื่องนี้เราจะได้เห็นเราอีกบทบาทหนึ่งอีก character หนึ่งถูกไหม
ก็ต้องรอติดตามดูครับ
อื
ก็ต้องรอ
เออ
ม
ติดตามดูครับ
จะเริ่มเปิดกล้องเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้เลย
เร็วๆนี้ครับ
อ่ะ
คาดว่าผลงานนี้จะได้ชมตอนไหน
เร็วๆนี้
เดี๋ยว
เวลาไม่รู้จะพูดอะไรก็เร็วๆนี้ไปก่อนเพราะว่ามันก็เรียกว่าอะไรอะมันยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้มีกำหนดการอะไรที่มันตายตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
เออ
แต่ก็คือเราได้ทุกอย่างคร่าวๆมาแล้ว
ก็โปร ครับโปรเจกต์ยังเป็นความลับอยู่ครับผมพูดได้แค่นี้ก็อันนี้มากเลยครับคือช่วงหลังๆแฟนคลับชอบบ่นว่าเอ้ยไม่เล่นทวิตเตอร์ไม่เล่น IG ไม่อะไรคือเราทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ที่พักโซเชียลไปก็คือทำงานอยู่
ใช่ครับ
อืม
ใช่เพราะว่าแบบมันมีหลายอย่างต้องโฟกัสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่ามันไม่ได้มีงานที่มันต้องรับผิดชอบใหญ่ๆใหญ่ ๆ อย่างก่อนหน้านี้ที่มันมีแบบมีซีรีส์3-4เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมีแบบมีอะไรหลายอย่างที่เราเตรียมจะทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยทั้งมีซีรีส์แล้วก็มี Scarlet Heart ก็เตรียมตัว แล้วก็ เรื่องอัลบั้มของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีงานหลาย ๆ part ที่ทำให้เราแบบว่าเออ เราค่อนข้างแบบไม่ได้อัพโซเชียลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือที่เราไม่อัพเพราะเรากลัวหลุด spoil
อะไรนะครับ
ที่เราไม่อัพเพราะเรากลัว spoil
ผมไม่เคยหลุด spoil อะไรอยู่แล้วครับ หรือว่าผม spoil ไปแฟนคลับก็ไม่เคยรู้อยู่แล้วครับ เพราะว่าผมเหนือชั้นเกินครับ ใช่
เราก็คือซ้อนเหนือโชว์เหนือเลย
เรียกว่าเราก็ spoil แบบไม่ spoil
อ่า
ครับผม
อ่าขับถึงงานเพลงก่อน
ครับ
ยังไงคะจะมีซิงเกิลต่อไปยังไง
เดี๋ยวมีซิงเกิลต่อไปครับ เดี๋ยวน่าจะไม่แน่เดือนหน้าหรือประมาณเดือน2เดือนนี้ครับกำลังจะปล่อยเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มก็กำลังทำเพลงกันอยู่ครับ
อืมจะเป็นแนวไหนยังไงคะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวที่คือมันเป็นมินิอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคอนเซปต์อัลบั้มเนี้ยก็คือค่ายบอกว่าต้องมีเพลงนะปีนี้ ตอนแรกบอกว่าผมบอกไปว่า ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เพราะไม่มีเรื่องจะเล่าอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าตอนเราทำอัลบั้มเต็มของเรารู้สึกว่าเรามีเรื่องอยากจะเล่าเรามีคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไม่มีเราไม่อยากทำแต่ค่ายบอกไม่ได้งั้นพี่ไปทำมามันคือมินิอัลบั้มที่ เรียกว่าเป็น POV ของค่ายว่าค่ายอยากให้ผมเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีแนวที่ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ represent มาจากผมมากอะไรเงี้ยแต่มันคือสิ่งที่ค่ายน่าจะมองแล้วว่าอันนี้ดีกับผม อันนี้ดีกับผมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นแนวที่แบบว่ามีความป๊อปขึ้นมาหน่อย มีความ T-pop มากขึ้นอะไรละมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ละเพลงแต่ละแนวที่
ครับ
ค่ายให้เราถูกใจเราไหม
ครับ เรียกว่าเราให้โจทย์กับค่ายไปดีกว่าว่าอ่ะผมต้องการเพลงเร็วหนึ่งเพลงช้าหนึ่งเพลงฟังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวทางค่ายไปจัดการมาให้
อ่า อ่า
เป็นมินิอัลบั้มที่เราไม่ได้ควบคุมการผลิต
อ่า
เราแค่ร้องแล้วก็แบบเรื่องเคาะเรื่องดนตรีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็เราเอาเวลาไปทำอีกอัลบั้มหนึ่งที่เตรียมจะปล่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ทำควบเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือมินิอัลบั้มที่จะปล่อยในปีนี้ก็คือปล่อยค่ายทำไปเลยปล่อยค่ายทำไปเลยแล้วผมเดี๋ยวผมเข้าห้องอัดอย่างเดียวเข้าห้องอัดถ่าย MV อย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวมีอัลบั้มที่กำลังทำอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือจะปล่อย อัลบั้มเต็มอันที่สองนี่คือประมาณไหน
น่าจะคิดว่าน่าจะประมาณปีหน้าครับน่าจะปีหน้า
เราร้อยเรื่องราวยังไงล่ะ
ส่วนใหญ่ของผมจะเป็นแบบจะเป็นผมเป็นคนทำหนังครับเป็นคนเป็นนักแสดงเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือการเล่าอาจจะมีความแบบมีความติดหนังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะชอบเล่าเรื่องที่เป็นแบบว่าทั้งอัลบั้มคือหนึ่งเรื่องเดียวหนึ่งเรื่องราวของหนังหนึ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าถ้าใครได้ฟังอัลบั้มก่อนก็จะมีการแบบการเรียง track ที่เป็นแบบเรื่องราวตั้งแต่1จนถึง12อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องราวครั้งนี้มันจะเป็นยังไง
เรื่องราวครั้งนี้ก็มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราอยากจะเล่ามากกว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะเล่าแล้วแบบว่ามันคือคอนเซ็ปต์ที่มันนานมากแล้วแต่เราหยุดไปเพราะว่าเราไปทำอย่างอื่นด้วยมีงาน หลายๆอย่างซีรีส์หลายๆเรื่องจนเรา stop ไว้แล้วเราก็โอเคมันถึงเวลาที่เราจะต้องแบบเราควรจะ จบสิ่งนี้เราควร move on ไปสิ่งอื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีความแตกต่างจากอัลบั้มก่อนยังไง
ถ้าความแตกต่างจากบั้มก่อนคิดว่าน่าจะเห็นการโตขึ้นของเรื่องแล้วก็การแนวทางที่ชัดเจนขึ้นของเรื่องแนวทางดนตรีแหละครับที่แบบว่าเราเริ่มจะรู้แล้วว่าเราชอบทำอะไรเราชอบอะไรแนวไหนเราชอบเรื่องราวแบบไหนดนตรีแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะทุกคนจะได้เห็นความชัดเจนของเรื่องดนตรีมากขึ้นแนวดนตรีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาตัวเองลงไปเล่นกับอัลบั้มนี้เลย
ใช่ก็คือเอาตัวเองลงไปให้ได้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในส่วนของแขกรับเชิญมาจะมาร่วม feat ร่วมอะไรนี่มีไหมคะมีคิดบ้างไหม
เรียกว่าเป็น เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับใช่ครับ
เปิดเผยไม่ได้เลย
ใช่ครับผมมันก็อยู่ในช่วงอะไรช่วง develop project อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้เริ่มลงมือทำแต่มันอยู่ในช่วงแบบช่วง brainstorm กับตัวเอง <laughs> ช่วง brainstorm กับตัวเองช่วงคิดสลตะคิดตกตะกอนหลายๆอย่างก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการการผลิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะถามถึงโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์นั้น
ครับ
มันได้เริ่ม
โปรเจกต์นั้นนี่โปรเจกต์ไหน
<laughs> ใช่เมื่อไหร่
<laughs> ครับ
ถ่ายทำไปยังไงบ้างแล้วคะ
อะไรนะครับ
ถ่ายทำไปยังไงบ้างแล้ว
ไม่มีอะไรอัปเดตมาถึงตัวผมเลย <laughs> ก็คือตอนนี้คือเหมือนกับว่าเริ่มมีการวางคิวกันบ้างแล้วเริ่มมีการกันคิวว่าช่วงนี้เราจะมีการถ่ายช่วงนี้เราจะมีการถ่ายทำมีการอะไรอย่างเงี้ยมีการเรียนอะไรเพิ่มเติมอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ด้วยความที่มันเป็นพีเรียดอะเนาะมันก็แบบว่าเรียกว่าไกลตัวเราทุกคนอะไรเงี้ยไกลตัวนักแสดงทุกคนแล้วก็ต้องแบบมีการไปเรียนเสริมทักษะให้แบบว่าให้เข้าถึงตัวละครได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
คือยังตัวทองตัวนนท์คือยังไม่ไได้เริ่มถ่าย
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีหรือว่าทั้งเรื่องคือยังไม่มีการเริ่มถ่าย
ยังทั้งเรื่องยังไม่มีครับทั้งเรื่องยังไม่มีคือตอนนี้มันอยู่ในช่วง pre-production อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะก็มีการ แก้บทอะไรกันไปการ ทำเรื่องบทให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะอีกสักพักน่าจะเข้าเฟสช่วงการเตรียมตัวของนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่าแบบการเรียนนู่นเรียนนี่นั่นเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าคือหลายคนก็บอกว่าต้องเคลียร์คิวนักแสดงแทบจะ
เคลียร์แล้วครับผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมหลุดคดีเรียบร้อยครับผมกันไว้ให้แล้วตอนนี้เหลืออีก6คนที่เหลือเลยครับ
เออแต่ตัวเราพร้อมมาก
ใช่ครับ ใช่ตัวเราก็กันคิวไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้ฝากแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับก็ฝากนะครับ Scarlet Heart นะครับ นานหน่อยนะครับแต่ดีแน่นอนนะครับ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
จะ